ห้าสี่ สามสอง speed action
คุยกันไปคุยกันไปคุยกันไปเฮ้ยวันนี้มาเที่ยววันนี้มาเที่ยว วันนี้มาเที่ยวกินเหล้า เฮ้ยมีผู้หญิงว่าเฮ้ยโอ้โหเด็กสวยจังเลยว่ะเฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลย เอาว่ะเอาว่ะไปไปไปเฮ้ย Speed
Speed
Action
Action
กินเหล้ากินเหล้าลูกค้ามาลูกค้ามาสวัสดีครับเชิญครับเชิญ Cut
Cut
เอาใหม่ได้ปะ
กินแต่เบียร์กูไม่อยากเจ้าโคตรจะเบียร์ไม่ต้องเศร้ากูอยู่เชียร์ต้องขอแก้วไม่ต้องเลียเดี๋ยวมึงเสียนั่นขวดเบียร์ไม่ใช่เมียเองไม่ใช่เมีย
เพราะว่าเราจะนวเนียเธอผ่านเธอผ่านเสื้อ เข้าใจไหม
ก็คือพี่จะหันหลังหันหลังให้กล้อง
ใช่ ไม่ใช่พี่กู
เด็กเสิร์ฟเด็ก drink อะไร
ขอเสื้อพับเข้าไปข้างในนั่นเหรอ
โอเคครับ มาแล้วจอ
พร้อมนะครับ ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ซ้อมซ้อมซ้อม
อ่าซ้อมลองซ้อมนะครับห้าสี่
นั่งเลยครับ
สี่สามสอง take นะครับห้าสี่สามสองหนึ่ง action
กี่โมงแล้วไอ้สัส เออ
สี่ทุ่มแล้ว
อ๋อ โอเค เป็นไงบ้างดูดิ
เด็กเข้าครับเด็กเข้าเด็กเข้า
เด็กเข้ามาแล้ว เออ
เข้าเลยครับ
นี่เอาอ่ะ
เออสาวมาต้องยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสาวมาเออมองหน้าเลยเฮ้ยเด็กใช่เปล่าคุณบิ้วบิ้วหรือเปล่า ใช่เด็กร้านนั้นหรือเปล่าโอ้ยเย่
ครับผม ครับครับ อ่ะพร้อมนะครับเก็บจอบพี่แชมป์นะครับห้าสี่สามสองหนึ่ง action
คิดนี้ติดเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
เล่นไปเรื่อยๆคุยไปชวนคุยคืนนี้เที่ยวไหนไหมครับ
ก็ มา มาเองค่ะ
คืนนี้ไปไหนต่อ
เอามืออีกข้างมาจับมือดิเอามืออีกข้างมาเช็คมือ
ไอ้จับหัวจับหัวดาวจับหัวดาว
เอามืออีกข้างเอามืออีกข้าง
เช็ดหน้าเอามือเอามือจับหน้า
จับมือ
จับหน้ามือจับหน้า
เร็วเร็วเร็ว
จับหน้าจับหน้าเออ เออเออ
ครับ take สอง speed action
คุยไปคุยไป
ได้นะคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ มาดิวเด็กมาดิวเด็กวันนี้
ได้ ไปไป
เช็คมือนี้ดูมือหยิบมือขึ้นมาดูดิหยิบมือขึ้นมาดู
เชยมือเชยมือหน่อยเชยมือหน่อย
อันนี้คุณต้องเร็วด้วยใช่ไหม
ใช่เร็วด้วยเร็วด้วย อันนี้ต้องอันนี้ต้องเล่นเอง
ไม่ได้เล่ากินแต่เบียร์ไม่ต้องเศร้าควรจะเชียร์ไม่ต้องเศร้ากูอยู่เชียร์ไม่ต้องแก้วไม่ต้องเลี้ยงเลี้ยงมึงเสียไม่ควรเลี้ยงไม่ใช่เมียเอง กูไม่อยากรู้มึงเป็นไงมึงจะช่วยนอนกับใครน้องฉันพูดที่น้องใจที่ต้องพูด
ได้ได้
ใจทำได้ไงถึงตรงนั้นเป็นใจ กูไม่ได้เล่ากินแต่เบียร์ไม่ต้องเศร้าควรจะเบียร์ไม่ต้องเศร้ากูอยู่เชียร์ต้องแก้วไม่ต้องเลี้ยงเลี้ยงเสียไม่ควรเลี้ยงไม่ใช่เมียเอง
บ้างนิดนึงได้ไม่ว่ากัน
อ๋อ
มึงเครียดปะเนี่ย
คิดว่าอะไรคิดว่าเรื่องงานเหรอ
เรื่อยๆครับเรื่อย
อันนี้ได้เรื่องไอ้เรื่องเอียง
ๆเล่นกับดนตรีบ้าง
กูไม่ได้เหล้ากินแต่เบียร์กูไม่อยากเศร้าควรจะเบียร์ไม่ต้องเศร้าก็ดูเชียร์
ครับอ๋อใช่ครับใช่ใช่
แต่ตอนนี้เพียงสองเรา อยู่ดีจะไปก็เอา
อยู่ข้างใน
ยังเราว่าไม่ได้เมา
ใช่ครับ
คงเป็นเพราะฉันที่ต้องมานั่งเศร้าไม่สนใจจะเป็นไรก็จะไปมันไปทำกับกูมึงคอยดูกูจะได้
ตอนบ่ายสาม
อยู่ไหมอยู่ตอนบ่ายสามครับ ตอนนี้ตอนนี้
เมื่อก่อนเป็นแบดบอยตอนนี้ผมนั่งคอย
เจอจากไปผมนั่งคอยเมื่อคืนกูชวนเกอาเกมานั่งคอยกูอยู่กับเกอาเกพวกกูไม่ดูโดนเกพวกกูเป็นหนุ่มโดนเทพวกกูใส่ถุงนอนเย่
แต่เธอเดินจากไปบอกลาไปได้ไม่ถึงสองสามวันความตั้งใจที่เราเคยมีไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าผูกพันเธอแอบไปเยกับเขาแล้วก็บอกว่าเขาแม่งโคตรมัน
Action
กูไม่เคยดูดพลังพวกมึงก็ดูดประจำกูกูไม่อยากจะจำมึงให้กูดูตอนยำก็ยังมีอีกเป็นกรรมตอนนี้กูอยู่ต้มยำและตามมาด้วยส้มตำก็เลยปวดท้องแค่
ตั้งแต่เธอเดินจากไปบอกลาไปได้ไม่ถึงสองสามวันความตั้งใจที่เราเคยมีไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าผูกพันเธอแอบไปเยกับเขาแล้วก็บอกว่าเขาแม่งโคตรมัน
มาวันนี้กับทำมันทำในหัวมีแต่เสียพันเรานั่งดูคือพลังขอพักหลังเธอเริ่มของปีน้องทำนี้เธอเริ่มจะเก็บตังแต่วันนี้ฉันเขาไม่ดีฉันว่าคงจะไม่ดีเพราะหัวใจฉันแค่ของพี่น้องให้เราไปเถอะไม่ได้สิบปีอีดอก
ครับผม
เอาลำโพงไม่ติด
ลำโพงดับ
M A R A
ติดแล้ว
A
เคเคพอพอ
เพื่อนเดี๋ยวมันแตกเพื่อนอยู่ดีๆฟัน มึงต้องปล่อยจากข้างหลัง
กูอยากรู้มึงเป็นไงมึงเจ้าชู้นอนแต่ไกลนะไม่ใช่กูที่นอกใจมึงกับกูเธอได้ใจทำได้ไงเธอทำร้ายก็เสียใจ แต่ก่อนก็มีเพียงสองเรา จะดูประจำแต่กูไม่อยากจะจำให้กูดูตอนยามก็ยังมีเป็นกรรมตอนนี้กูหิวต้มยำและตามไม่ด้วยส้มตำ
โอ้ย
ท้อง
ตั้งแต่เธอเดิน
เรากินแต่เบียร์กูไม่อยากเดาโคตรจะเบียร์ไม่ต้องเศร้ากูอยู่เชียร์กูขอแก้วไม่ต้องเลียเดี๋ยวมึงเสียนั่นกูเบียร์
ต่อโทรศัพท์เข้าเยอะแหม
กูไม่อยากรู้มึงเป็นไงมึงเป็นเจ้าชู้นอนกับใครนั่นไม่ใช่กูที่นอกใจถึงกับกูเสียวได้ใจทำได้ไงเธอทำร้ายก็เสียใจ
แต่ก่อนก็มีเพียงสองเรา
กินแต่เบียร์กูไม่อยากเดาโคตรจะเบียร์ไม่ต้องเศร้ากูอยู่เชียร์ต้องขอแก้วไม่ต้องเลียเดี๋ยวมึงเสียนั่นขวดเบียร์ไม่ใช่
ช้าช้าช้า
เอง
กูอยู่กับ เค อาร์ เคพวกกูไม่ดูดมเกพวกกูไม่หนุ่มโดนเท
ขาว ขาว
กูไม่แดกเหล้ากินแต่เบียร์กูไม่อยากเดาโคตรจะเพียร์ไม่ต้องเศร้ากูอยู่เชียร์ต้องขอบแก้วไม่ต้องเลีย นั่นขวดเบียร์ไม่ใช่เมียเอง
สปีด
เอง
ไปเลยใส่เลยใส่เลย
วายล่วงไปแล้ว
อุ้ยเชี่ยเอาขึ้นมาขึ้นมา
เร็ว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 
น่าทันอยู่
เฮ้ย
เอาไปพิงรถเอาไปพิงรถเอาไปพิงรถสิเออ
ทันทันทัน
เร็วเร็วเอออย่าขยับเยอะนะ
ไปถึงผมเนี่ย
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องขยับให้ตรงรถโดนรถมาก
นี่ไม่ได้ขยับนะ
แสดงว่ามันลื่น
ถ้างั้นเหยียบปลั๊กเหยียบปลั๊ก แล้วก็พิงมุม
เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอ๊ะเอาเลยเลย
ตั้งแต่เธอเดินจากไปบอกลาไปได้ไม่ถึงสองสามวันความใจที่เราเคยมีไม่เคยทำให้เรารู้สึก
พี่ดูพี่ดึงอยู่
เธอแอบไปเยกับเขา
สายหลุดสายหลุด
ไอ้เชี่ยทำไมมันโฟกัสได้เนี่ยวะเนี่ย
เป็นอย่างนั้นนะเพื่อน
มานี่
มันโฟกัส
เอาใหม่เอาใหม่สายหลุด
อันหนึ่งสองสาม ดาวจิก
เอาฉากเก็บ
กัดฟันกัดฟัน อย่ายิ้มมากกัดฟันเฉยๆแบบอ่อยๆกัดฟันอย่างเงี้ย
คบมาตั้ง สามสี่ ปีแต่มาวันนี้กลับทำมันพังในหัวมึงมีแต่เรื่องสืบพันธุ์หล่อนั่งดูเพื่อนก็ดูดพันลำอ๋อพักหลังเธอเริ่มจะปกปิดพอถามสักนิดเธอเริ่มจะปิดบังแต่วันนี้เธอมาขอคืนดีฉันว่ามันคงจะไม่ดีเพราะหัวใจฉันไม่ใช่ของฟรีร้องไห้เราไปเถอะเป็นอีกสิบสิบปี
แต่ก่อนก็มีเพียงสองเรา อยู่ดีเธอไปเขาเอา ยังกล้าบอกว่าไม่ได้เมา คงเป็นตัวฉันที่ต้องมานั่งเศร้า
กูไม่อยากเล่ากินแต่เบียร์กูไม่อยากเดาโคตรจะเบียร์ไม่ต้องเศร้ากูอยู่เชียร์ต้องขอบแก้วไม่ต้องเลียเดี๋ยวมึงเสียนั่นขวดเบียร์ไม่ใช่เมียเองไม่ใช่เมียมึงนะ กูไม่อยากรู้มึงเป็นไงมึงเจ้าชู้นอนกับใครนั่นไม่ใช่กูที่นอกใจถึงกับกูเสียวได้ใจทำได้ไงเธอทำร้ายเขาเสียใจ